ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมาตามดูนกเขา ว่าเขาโตถึงไหนแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อนๆ <laughs> คลิปนกเขาก็สำหรับใครที่เข้ามาดู ในคลิปผมใหม่ก็ถ้าอยากรู้ว่า คลิปนกเขาเป็นไงก็ลองย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเคนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนกเขากัน ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ มาดูนกเรา ขนก็เริ่มยาวแล้วอยู่รอดปลอดภัย อืมดูสิครับ สวยเลย พอดีแม่เขาออกไปหาอาหารผมก็เลย มาแอบถ่าย <laughs> แอบถ่ายอย่างนี้ ไม่ผิดกฎหมายนะเพื่อนๆไม่น่าเกลียด มาดูชีวิต ของนกเขา มันน่าสนใจจริงๆนะ สัตว์ร่วมโลก ดูแล้วก็มีความสุขดีนะ ผมเอาข้าวมาวางไว้ใกล้ๆเลยเผื่อแม่เขาไม่ต้องไปหากินไก่ อันนี้ ท้องฟ้าสดใส อากาศดี ไม่มีฝน เอาล่ะ ยังไงเดี๋ยวเราค่อย กลับมาชมนกเราต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ เรามาดูนกเขาเรากันต่อเลยนะครับ แม่เขาไม่อยู่ตอนนี้ ขนก็เริ่มยาวแล้ว ผมไม่กล้าไปจับ เดี๋ยวแม่นกเขาจะไม่กลับมา หาลูกเขาอีกผิดกลิ่น อุ้ย เกือบตกบันไดนะ เพื่อนๆเดี๋ยว ขนเขาเริ่มยาวแล้ว อือหือ ต้องดูยาวๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ ว่า ฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับ เมื่อเช้าผมถ่ายนี่ ยังท้องฟ้า สดใสอยู่เลย ตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ขี้เต็มเลย <laughs> นี่ต้องรอให้เขาบินได้นะผมถึงจะทำความสะอาดอีกทีเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อนนกเรา อย่างน้อยเขาก็ได้ อยู่รอดปลอดภัยจากแมวเหมียว เดี๋ยวค่อยกลับมาดู ตอนเขาบินได้อีกทีดีกว่าเนาะเพื่อนๆ ดู ดูชัดๆก่อน ว้าวสวยงามมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ